สวัสดีค่ะ งานใหญ่ที่แฟนคลับช่อง 3 ตั้งตารอมากที่สุดก็ต้องเป็นงานเปิดวิกบิ๊ก3งานเดียวที่จะทำให้คุณได้เรียกน้ำย่อยกับละครล็อตใหญ่ที่กำลังจะ on air ในครึ่งปีหลังก่อนใคร
15 เรื่อง 15 แนว 15 รสละครครึ่งปีหลังของช่อง 3 จัดหนักเคลียร์หน้าจอให้ผู้จัดระดับพระนางเบอร์หนึ่งอวดผลงานเรื่องแรกในชีวิตแบบทันใจ ด้านคู่ขวัญในจอผู้จัดแอนทองประสมก็เตรียมส่งปัญญาชนก้นครัวหมากคิมเบอรี่มามัดหัวใจคนดูด้วยแนวโรแมนติกคอมเมดี้ให้ได้หัวเราะสดใสเพราะกวาดนักแสดงตัวจี๊ดในวงการมาเรียบค่ะ
ก็จะออกแนว comedy มากก็ถือว่าพลิกบทสำหรับหนูเหมือนกัน
สั่งอะไรผมทำหมดครับ
แต่เขาน่ารักมากค่ะตั้งใจเล่นกันทั้งคู่แล้วก็เป็นเด็กที่อึดมากๆแอนถูกใจค่ะ
งานนี้ผู้จัดแอนยังแบ่งภาคมาเป็นนางเอกของพระเอกสมาร์ทกฤษดาโปรโมทละครผีลึกลับเรื่องกี่เพ้าของบรอดคาสต์ด้วยค่ะ
ให้ตามค่ะเพราะฉะนั้นประเด็นในปมแต่ละปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบคนดูน่าจะชอบแอนว่านะคะ
ก็สวยนะฮะมีหลายอารมณ์ด้วยก็อยากฝากให้ติดตาม